ไม่ได้อยู่บ้านหรูก็มีความสุข วิถีใหม่ไมค์ ภิรมย์พร หลังปรับตัวครั้งใหญ่ หลังมีเพลงกับคำสาหล่า บุญผลาออกมาโกย ยิ่งทำให้เพลงดีไม่มีหยุด แต่อยู่ๆ ไมค์ ภิรมย์พร นักร้องคนดังก็ปล่อยเพลงสเตตัสบ่เคยเปลี่ยนออกมา ก็โพล่งออกมาว่า อยากวางไมค์แล้ว ไมค์เปิดใจว่ารู้สึกอยากไปดูแลของส่วนตัวที่ขยายใหญ่ขึ้นทุกวัน ที่ผ่านมาได้บอกกับแฟนเพลงไปบ้างแล้ว ระหว่างที่ไปเดินคอนเสิร์ต ซึ่งแฟนเพลงทุกคนก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่าด่วนตัดสินใจแขวนไมค์ไปเร็วๆนี้ ก็ยังไม่รู้ว่าพี่ตีจะว่ายังไง อยากไปดูแลอย่างอื่นบ้าง ปัจจุบันนี้เรื่องของเพลงมันเปลี่ยนไปเยอะเวลาที่บอกเรื่องนี้กับแฟนเพลงทีไร แฟนๆหน้าเวทีก็บอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยังร้องได้อีกเยอะ เสียงยังดีอยู่ ยังร้องเพลงได้ ชอบใจ พอได้ยินแฟนๆพูดคำนี้มา ก็มีความรู้สึกขึ้นมา ถ้าเราหยุดร้องจริงๆ แฟนเพลงก็คงจะคิดถึงเรานะ ก็กำลังคิดหนักอยู่ ไมค์กล่าวไมค์ ภิรมย์พรบอกว่าตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงปัจจุบัน ไม่เคยมีความรู้สึกว่าเหนื่อยกับการร้องเพลง เดินคอนเสิร์ต ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีมีความสุขมากๆ เมื่อถึงวันที่ต้องวางไมค์จริงๆ ต้องรู้สึกไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน เล่นคอนเสิร์ตเสร็จ แฟนเพลงมาเข้าคิวรอถ่ายรูปด้วยหลังเวที ยิ่งทำให้มีความสุขมากเพราะทุกคนอยากถ่ายรูปกับเรา อยากมาขอเพลงเรา เราก็ให้ใจเขาไป ถ้าเราหยุดร้องเพลง แต่แน่นอนในอนาคตต้องวางอยู่แล้ว จะยืนร้องเพลงนานๆเข้าก็ไม่ไหวนะ ล่าสุดในรายการดัง จะพาเดินทางไปยังจังหวัดอุดรธานี ที่ซึ่งเป็นบ้านของหนุ่มดูสัญญา พิธีกรของรายการ รวมถึงแขกนั้นคือไมค์ ภิรมย์พร นักร้องชื่อดังขวัญใจแรงงานโดยหนุ่มไมค์จะมาเล่าถึงชีวิต วิถีใหม่แบบพอเพียง ที่ตั้งใจทำไว้ให้ครอบครัว และคนในชุมชนได้มีชีวิตที่ดีพร้อม บอกสาเหตุที่หันมาจริงจังกับอาชีพเกษตรกร ก็เพราะเศรษฐกิจกับสถานการณ์แบบนี้ ที่ทำให้งานเพลงไม่มี งานนี้หนุ่มไมค์ยังได้ขอให้ดูสัญญาลงมือปฏิบัติภารกิจ กินอยู่อย่างไมค์ให้ได้หนึ่งวัน โดยได้หาของประกอบอาหารจากแบบธรรมชาติภายในสวนบ้านไม้นั่นเอง ที่มีทั้งบ่อเลี้ยงปลา บ่อกุ้ง สวนผลไม้ และพืชผักสวนครัว ปิดท้ายด้วยการเมนูพิเศษของทั้งคู่ที่มีเฉพาะพื้นที่แห่งนี้ นั่นก็คือเขียดและแมลงกระชอนทอด โดยทีเด็ดอยู่ที่การจับแมลงกระชอน ตามวิถีชีวิตของคนอีสานแท้ๆ และหนุ่มไม้ยังได้ฝากกำลังใจไปยังชาวเกษตรกร ที่ประสบอยู่ในช่วงนี้ว่า อย่าเพิ่งท้อ อย่าหยุดฝัน ล้มแล้วต้องลุกขึ้นให้ได้ ต้องอดทนและขยัน อย่าทิ้งความฝัน ต้องมีความเข้าใจในอาชีพของตัวเองนะครับ